ความรัก ราศีพิจิก ความรักในเดือนนี้สำหรับชาวพิจิกไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบผิวเผิน แต่เป็นบททดสอบที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณอย่างลึกซึ้ง จักรวาลกำลังส่งพลังให้คุณได้เผชิญกับความรักในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม เป็นความรักที่มาพร้อมกับบทเรียนและการค้นพบตัวตน สำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อย่างชัดเจน ราวกับดาวในจักรวาลที่ส่งประกายท่ามกลางความมืด พลังแห่งจักรวาลดึงดูดคนเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดคิด พวกเขาอาจเป็นผู้คนที่ไม่เคยคิดว่าคุณจะได้พบเจอ หรือมีพลังดึงดูดเฉพาะตัวที่ทำให้คุณรู้สึกอยากค้นหามากขึ้น ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะไม่ใช่เพียงการพบกันแค่ผิวเผิน แต่เป็นการสัมผัสถึงพลังภายในของกันและกัน อย่างไรก็ตาม พลังแห่งจักรวาลเตือนว่า คุณไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ เพราะความรักแท้ต้องมาจากการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงแรงดึงดูดชั่วขณะ ให้เวลาในการพินิจพิจารณา เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูสวยงามภายนอก อาจซ่อนความซับซ้อนที่ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ถูกทดสอบอย่างละเอียด อาจมีการเผชิญหน้ากับปัญหาเล็กๆ ที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ เช่น ความเข้าใจผิด ความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน แต่พลังจักรวาลกำลังสร้างโอกาสให้คุณและคู่ได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้ทั้งหัวใจและสติ เปิดใจคุยอย่างจริงใจ เพราะการเผชิญหน้ากับความท้าทาย จะทำให้ความรักของคุณเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง บางคู่ยังมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การสร้างบ้าน การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือการสร้างความฝันร่วมกัน จักรวาลกำลังช่วยผลักดันให้ความรักของคุณก้าวไปสู่ระดับที่ลึกเดิมกว่าเดิม